สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน วันนี้มาพบกับครูแป๋มสุดปังในรายวิชาภาษาไทยกับบทที่ 4 อาหารดีชีวีมีสุข คลิปนี้จะเป็นเรื่องอ่านเพิ่มเติมความหมาย ให้นักเรียนเตรียมหนังสือภาษาพาทีและทักษะภาษาของตนเองขึ้นมา เพราะเราจะฝึกอ่านหนังสือและทำแบบฝึกทักษะไปพร้อมๆกัน หากนักเรียนพร้อมแล้วให้เปิดหนังสือไปที่หน้า 55 ได้เลยค่ะ พร้อมนะคะ อ่านเพิ่มเติมความหมาย คูปอง คูปอง หมายถึง บัตรหรือตั๋วที่ใช้แลกของ ซื้อของ หรืออาหาร แคลเซียม แคลเซียม หมายถึง เป็นของแข็งสีขาว เนื้ออ่อน เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของกระดูกและฟัน ธาตุเหล็ก ธาตุเหล็ก หมายถึง ส่วนประกอบที่สำคัญของเม็ดเลือดแดง ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ หมายถึง สิ่งที่ทำขึ้น เมนู เมนู หมายถึง รายการอาหาร รสแซ่บ รสแซ่บ หมายถึง รสอร่อย วงเล็บเปิด ภาษาถิ่นอีสาน วงเล็บปิด วัตถุดิบ วัตถุดิบ หมายถึง สิ่งที่เตรียมไว้เพื่อประกอบอาหาร หรือผลิตเป็นสิ่งต่างๆ อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ หมายถึง เหตุที่เกิดขึ้นไม่คาดคิด แอโรบิก แอโรบิก หมายถึง การบริหารที่ต้องเคลื่อนไหวตามจังหวะดนตรี อุโบสถ อุโบสถ หมายถึง สถานที่ที่พระสงฆ์ประชุมกันเพื่อทำสังฆกรรม หรือพิธีทางศาสนา ผ่านไปแล้วนะคะกับคำและก็ความหมายให้นักเรียนเปิดหนังสือทักษะภาษาไปที่หน้า 36 ได้เลยเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันนะคะ ข้อ 2 ใหญ่ ให้คำสั่งว่า บอกความหมายและ บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำ ข้อ 1 ย่อย เรียงอักษรใหม่ให้เป็นคำที่มีความหมายตรงกับรูปภาพ โจทย์ให้รูปภาพมาให้คำที่เรียงมาไม่ถูกต้อง ให้นักเรียนเนี่ยดูรูปภาพแล้วก็ดูคำที่เรียงมาไม่ถูกต้องก่อน และนำคำนั้นมาเรียงให้ถูกต้อง รูปภาพอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ในแบบฝึกหัดของนักเรียนอาจจะมองเห็นมากกว่าเนาะ มีปอปลาออ่างคอควายสระอูงองู เอ๊ะอะไรนะที่เอาไว้แลกซื้อของซื้ออาหารได้ คือคูปอง ต่อไป คำไหนต่อไปดี อันนี้มีอะไรเยอะแยะเลยมีนอหนูสระอูมอม้าสระเอ ยังไงดี เรียงยังไงให้ถูกต้องเอาไว้สั่งอาหารแบบเราอยากทานอะไรเราต้องหยิบอันเนี้ยมาก่อนก็คือ เมนู ต่อไปมีสระโอปอใบไม้สระอิออ่างสระแอกอไก่ รอเรือกอไก่ เขากำลังเต้นเต้นกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเต้นอะไรนะที่มี สระแอมีรอเรือมีสระโอเนี่ยอะไรนะอะไรนะเต้นอะไรนะเต้น แอโรบิกเป็นการบริหารร่างกายนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นรูป น่าจะเป็นรูปรถชนกันหรือเปล่ากูมองไม่ถนัดเลย นะคะ อันนี้เป็นอะไรที่เกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน เกิดเหตุไม่คาดฝันแสดงว่าเป็น อุบัติเหตุต่อไปมีสินค้ามากมายเลยที่สร้างขึ้นสินค้ามากมาย ที่สร้างขึ้นสิ่งที่ทำขึ้นคืออะไรพระอะไร ผลิตภัณฑ์นะคะถูกไหมเอ่ย5ข้อ ต่อไปข้อ2เติมพยัญชนะที่หายไปเขามีพยัญชนะมาให้แล้วบางอัน ที่เหลือนักเรียนต้องเติมเองอ้าว สออะจุดจุดจุดสระเอกอไก่จุดจุดจุด อะไรนะคำนี้อ่านว่าอะไรนะเราก็ต้องเติมให้ถูกต้องคือ สังอะไรสังเกตคำว่าสังเกตต่อเต่าไม่มีสระอุนะคะ ต่อไป คำนี้ อ่านว่าพลุกพล่านนี่ฟังเสียงดีๆพลุกพล่านแสดงว่าต้องเติมอะไรพอลออุกอพลุกพอลออานอพลานไม่เอกพล่านอ่านว่าพลุกพล่านต่อไป อันนี้เป็นสิ่งที่สร้างเสริมกระดูกและฟันให้แข็งแรงเป็นของแข็งสีขาวเนื้ออ่อนเป็นส่วนประกอบสำคัญของกระดูกและฟันคืออะไรแคลอะไรแคลเซียมสะกดยังไงคอแอลอแคลซอเอียมอเซียมไม่เอกเซียมอ่านว่าแคลเซียมต่อไปเป็นสถานที่ที่ พระสงฆ์เนี่ยประชุมกันเพื่อทำสังฆกรรมหรือพิธีกรรมทางศาสนาเขาจะพระสงฆ์จะทำในที่ไหนอุอะไร อุโบสถสะกดยังไงออุอุบอโอโบสอโอถอสดอ่านว่าอุโบสถ ต่อไป เป็นที่ที่ให้ระลึกให้นึกถึง เหมือนสวนสมเด็จย่าไงคะสร้างเพื่ออะไรเพื่อเป็นอนุสรณ์อ อันนี้อนุนอ อาจจะออกเสียงอะกึ่งเสียงไม่มีรูปสระอะนะคะอะนออุนุสอรสอนอเนแล้วก็เครื่องหมายทันตคาตอ่านว่าอนุสรณ์ต่อไปที่ป๋อชอบมากเลยเป็นกิจกรรมที่ป๋อชอบมาก ปั่นอะไร ปั่นจักรยานสะกดยังไงจอจานไม้หันอากาศกอไก่รอเรือ ยอยักษ์สระอานอหนูอ่านว่าจักรยาน สำหรับ แบบฝึกหัดนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคำแล้วก็มีความหมายนะนักเรียนได้อะไรกับเรื่องนี้บ้าง ลองตอบคำถามตัวเองดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ